ไปซื้อที่ไรลดให้ตลอดเลยนะ
วงต่อมา
กำลังขึ้นมาชื่อวงอะไรคะเนี่ย
อ่ะขอนักร้องนำ
ต้นกล้า
ยืนตรงกลางยืนตรงกลางเลย
ยืนตรงกลางยืนตรงกลาง สมัยนั้นฉันก็ผอมแบบนี้แหละเธอ
จริงไหม
จริง
เขาก็ผอมนะ
เออ
ปัจจุบันไม่รู้เป็นอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร
บวมเอาบวมเอา
อ่ะโอเคมาจากเรียนอะไรคะ วัดโป่งศรัทธา
ขอเสียงตบมือให้หน่อย
จ้าจ้า ไอ้กรีดสุดท้ายน่ะเจ๊เริ่มไม่รู้ว่าหนูกรีดไล่เจ๊หรือกรีดให้เพื่อน เริ่มไม่รู้จริงๆวงอะต้นกล้า
ชื่อวงอะไรนะ วงต้นกล้า
ต้นกล้าจากวัดโป่งศรัทธา สุดยอดจริงพี่อ่ะยังไม่ได้ไปเดินงานวัดเลยช่วงนั้นไม่ว่าง มาเป็นกำลังใจให้งานเกษตรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่ไปแทนแล้ว
ไปได้
พี่อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้
ได้อะไรมาบ้าง
ก็หลายอย่างไปทำบุญปิดทองไหว้พระ
คุณดูเป็นคนดีมากค่ะคุณกวาง
เนาะกรรมเยอะ
ใช่ฉันดูไม่ได้ไปวัดไปวา
ทำบุญไว้บ้างเขาบอกว่าเกิดมาชาติหนึ่ง ทำบุญไว้บ้าง
ทำบุญแต่อย่าไปทำตอนคืนบ่อย
มันอยู่ใกล้กันไง
โอเคจากวัดปลูกศรัทธา นี่มีอาจารย์ให้กำลังใจเบา
บอกเลยวันนี้กำลังใจมาเต็มมาก
ๆใช่หรอ
วงต้น
ร้องเพลงอะไรบอกได้เปล่า
ครับผม
รอดูด้วยไม่บอก
อุบไว้ก่อนด้วย
เด็กเวทีเด็กเวทีเด็ก
เสียงจากวัดปลูกศรัทธา
เด็กเวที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  ใช่ใช่ใช่
โอเคก็พอมี เราจะไปดูกันว่า
เอาหน้า
ต้นกล้าจะงัดอะไรออกมา พร้อมยังเอ่ย
จ้าจ้า จ้า ไม่เห็นเลยครับเห็นแต่ครูแต้ม จ้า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 
อ๋อ
ครับผม
ตรงนี้ไม่ออกเสียงไม่ออก ลำโพงตรงนี้ไม่ออก
ลำโพงข้างซ้าย
มีแอบเอาอะไรให้กันคะอาจารย์
เห็นแวบๆนะ
เห็นแวบๆนะ ให้ตังค์เหรอ อ๋อดอกไม้
ให้ดอกไม้กำลังใจนะคะ
จะได้บอกมีตังค์กี่บาท
เห็นไหมพี่เฟิร์สเรียกได้ว่าตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นอนาคต ของ
คุณกวางไม่เล็กเลยนะ
เฟิร์สเราหมายถึงอายุนะ เราหมายถึงอายุ
ไม่เล็กนะ ดูคือสูงกว่าเฟิร์สนะ
ในระดับเดียวกันเลย
อยู่อายุเท่าไหร่นะคะ7 ม.5 ใช่ไหมม.2
โอ้ม.2 เองอ่ะ
คนดูม.2 ปี3
อันนี้เขาเรียกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆระดับความสูงนี่
อายุเป็นเพียงตัวเลขนะ
ไม่เข้าใครออกใครเลย
เวลาไปเจอใครอย่าไปถามเรื่องความสูงกับน้ำหนัก
ใช
มันจะคบกันไม่ยาว
่
อ่ะโอเค
โอเค
รอเขาพร้อมค่ะเราจะพบกับต้นกล้าจากวัดปลูกศรัทธา
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมยังคะเอาพร้อมแล้วพบกับ
พร้อมแล้วนะ โอเค
ต้นกล้าจากวัดปลูกศรัทธาค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราวงต้นกล้าและปลูกศรัทธา วันนี้พวกเราก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่ได้มาประกวดในเวทีนี้ ซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีแรกของงานเกษตรแฟร์ของพวกเรานะคะ พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ก่อนอื่นเรามารู้จักกับนักดนตรีก่อนคนแรกพี่ยุทธมือกลองค่ะ คนที่สองนะคะ พี่ตองมือเบสค่ะ คนที่สามนะคะ พี่กรณ์กีตาร์ริทึมค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ พี่บอยกีตาร์โซโล่ และตัวเองนั้นนักร้องนำนะคะ วันนี้พวกเราก็มีเพลงที่ทุกคนคงรู้จักกันแล้วก็ร้องกันได้ใครที่นั่งอยู่นะคะต้องเป็นลิ้นสีดวงแน่เลยลุกขึ้นเต้นได้นะคะเพลงนี้ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ใครเต้นขอให้มีแฟนน่ารักน่ารักทุกคนเลยนะคะ ฉันเป็นคนที่ไม่ใช่ชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวมาและใส่ตัว ว้าว เจ็บมานานเจ็บคือล้าใจ เจอมาจากไปสักแค่ตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป ว้าว ก็เบื่อคนที่แข็งแรงว่าและแกก็จะเธอดู การลองพบแป๊บเดียวใจตัวกันตัวละแป๊บ ไม่รู้ว่าจะทำไมถึงยาว จะเชื่อไหมก็ไม่ใจฉันเร็ว เกิดมาต้องมากมาย ท่อนต่อไปร้องช่วยกันนะคะ Too much so much ไม่รู้ใจเธอจะไม่ถึงยาว
ฝั่งโน้น ไม่เหมือนตอนวงแรก
รักเธอมากเกินมากไป
เขาเอา เขารู้อ่ะ ตัวฝั่งโน้น เสียงไม่ออกเลย
พวกเราก็ขอเบรกความมันไว้นิดนึง ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ พวกเราก็มีเพลงเพลงหนึ่งมาฝากกัน พวกเราก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับ ในงานวันวาเลนไทน์ไปฟังกันดูค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ต้นเหตุของความเสียใจ ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไรไปตา มต้องการ โดยไม่สนใคร เป็นเหตุของรอยน้ำตา ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทนเก็บไว้ ผิดอะไรไม่เคยคิดทำเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม ถ้าหากว่าเรา คู่กัน ก็คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ และคงไม่เป็นเช่นนี้ คงจะมีสักวันที่ดีให้กันและกัน อยากให้เป็น อย่างนั้น พอจะทำให้กันได้ไหม เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้รัก กันดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม อยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เรานั้นทำใจกันสักครั้ง เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ กันดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม นะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงค่ะจากวัดปลูกศรัทธากับวงต้นกล้าค่ะ เป็นชื่อวงที่ไม่หนักใจพิธีกรเลยรับเอาดอกไม้ไปค่ะลูก เอาให้เลยเหรอคะ อ้าวให้เลยเหรอ เอาไป เอาไป แหม เดี๋ยวจะให้นักร้องเป็น popular vote ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง นักร้องตรงไหนคะอาจารย์
กูตอนนี้ทั้งหมดมีอยู่
หมดหรือยัง
10 คะแนนตั้ง10 คะแนนนะเนี่ย
ทั้งหมดเลยนะครู ที่แข่งวันเนี้ย
โอ้ใช้เงินซื้อรางวัลกันเลยทีเดียว
14
ขอให้โชคดีนะคะกับวงต้น
ลงแล้วเป็น 34
ใช่เราจะเจอ
กล้า
วง
กันวันที่12กับเฟิร์สอีกรอบถ้าเกิดว่าอาจจะถ่ายรูปเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่นะ ไม่ไงเราจะต้องไม่ยอมให้ภาพที่มันทุเรศออกหลุดออกไป
ไม่ได้ดูชุดเลย มึงมากี่วงแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
เพราะจะกลัวนะ
6วงครับ วงเราวงที่ 6
ค่ะ